รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสมุทรปราการประจำเดือนกรกฎาคม 2568 เครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดในเดือนกรกฎาคม 2568 บ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวมจังหวัดสมุทรปราการมีสัญญาณขยายตัว พิจารณาจากเศรษฐกิจด้านอุปทานพบว่าขยายตัวร้อยละ 6.7 ขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนขยายตัวในอัตราชะลอลงจากเดือนก่อน สะท้อนจากภาคบริการขยายตัวร้อยละ 9.0 สะท้อนจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากจังหวัดสมุทรปราการมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง เช่นงานกิจกรรมวิ่งไปเที่ยวไป วิถีชีวิตภาคกลางปริมณฑลณตลาดบางน้ำผึ้งและงานบางปูเฟสติวัลณสนามบางปูซอย 69 สอดคล้องกับภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร และภาษีมูลค่าเพิ่มขายส่งและขายปลีกขยายตัว ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 2.5 ขยายตัวในอัตราชะลอลงจากเดือนก่อนเป็นผลจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรมใหม่และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมขยายตัวในอัตราชะลอลงและภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 91.4 สะท้อนจากปริมาณผลผลิตปลานิลและกุ้งเป็นสำคัญเป็นผลจากการดำเนินตามนโยบายและมาตรการส่งเสริมการเกษตรจากภาครัฐปรับพื้นที่ให้สามารถเลี้ยงปลานิลรวมกับสัตว์น้ำประเภทอื่นและเกษตรกรมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีส่งผลให้กุ้งมีอัตราการรอดสูงขึ้น ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ท้องตลาดเพิ่มขึ้นด้านอุปสงค์พบว่าขยายตัวร้อยละ 34.4 ขยายตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนสะท้อนได้จากการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 65.1 เป็นผลจากการบริโภคสินค้าประเภทคงทนเพิ่มขึ้นสะท้อนจากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่และการบริโภคสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นสะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ขยายตัว และการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 49.6 เป็นผลจากการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุนขยายตัว เนื่องจากส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐในจังหวัดสมุทรปราการดำเนินการตามมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณ 2568 สำหรับการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 9.5 สะท้อนจากทุนจดทะเบียนธุรกิจนิติบุคคลใหม่และสินเชื่อเพื่อการลงทุนหดตัวเนื่องจากความกังวลสถานการณ์และนโยบายของประเทศ ด้านการเงินพบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงินขยายตัวจากปริมาณเงินฝากรวมสูงกว่าปริมาณสินเชื่อรวม โดยปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ 3.1 ส่วนหนึ่งเป็นผลจากสถาบันการเงินมีมาตรการจูงใจให้ผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละ 1.3 เนื่องจากการดำเนินการนโยบายการเงินที่เข้มงวดของสถาบันการเงินทำให้ผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ยาก สอดคล้องกับการปล่อยสินเชื่อเพื่อการลงทุนที่หดตัวด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดพบว่ารายได้เกษตรกรขยายตัวร้อยละ 47.4 เนื่องจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 91.4 เป็นผลจากการดำเนินตามนโยบายและมาตรการส่งเสริมการเกษตรจากภาครัฐและเกษตรกรมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีทำให้มีปริมาณผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้น สำหรับดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 23.0 ซึ่งเป็นไปตามกลไกของตลาด อัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.0 เป็นผลจากหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์หมวดเนื้อสัตว์เป็ดไก่และสัตว์น้ำ หมวดเครื่องประกอบอาหารหมวดเคหสถานหมวดผักและผลไม้เพิ่มสูงขึ้น การจ้างงานหดตัวร้อยละ 1.0 ส่วนหนึ่งเป็นผลจากนักลงทุนกังวลต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจของประเทศ จึงชะลอการลงทุนเพื่อรอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ ส่งผลให้เกิดการจ้างงานภาคนอกเกษตรลดลง ดุลเงินงบประมาณในเดือนกรกฎาคม 2568 มีรายได้นำส่งคลังในเดือนนี้จำนวน 7,180.1 ล้านบาท ส่งผลให้จังหวัดสมุทรปราการมีดุลเงินงบประมาณเกินดุลจำนวน 6,541.9 ล้านบาท สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจ สำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการ